เติมทิพพามาเติมครัวฮาลาลทั่วไทยกันที่กาญจนบุรี ถนนลาดย่าเอราวัณตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองกาญกันเลยทุกคนกับร้านดาดาโรตีโอ่งนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องโรตีแล้วที่นี่ยังมีเมนูหลากหลายสไตล์ให้เลือกกัน มาเริ่มกันที่เมนูแรกต้มยำปลาคัง เป็นเมนูต้มสุดแซ่บสดร้อนๆคือดีมาก ยิ่งเหยาะผงปรุงรสเติมทิพรสไก่ เพิ่มความหอมการันตีความนัวเลยจ้าสำหรับเมนูนี้ หรือถ้าใครอยากทานเมนูผัดรสจัดๆที่นี่ก็มีผัดกะเพราเนื้อแดดเดียว ทางร้านผัดได้ถึงเครื่องมาก และที่ขาดไม่ได้เลยคือทางร้านใส่ผงปรุงรสเติมทิพรสเนื้อ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรสชาติกะเพราถึงได้ยั่วยวนขนาดนี้ อือหือ คุณดูสิเป็นอันเสร็จจัดจานพร้อมทานแล้วจ้า นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูหลากหลายอย่าง ทั้งเนื้อผัดพริกไทยดำข้าวเบิร์ยานีเนื้อสันนอกย่าง ซุปหางวัวและซุปเนื้อ ยำผักบุ้งกรอบกุ้งสดสำหรับร้านดาดาโรตีโอ่งกาญจนบุรีเนี่ยเขาเปิดทุกวันนะทุกคนมาฟินกันได้จ้า เติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทย